แสงแดดแผดเผาผิวหนังของลุงดำชายวัย ห้าสิบ ปีที่กำลังง่วนอยู่กับการเก็บเกี่ยวข้าวโพดในไร่เล็กๆริมถนนสายหลักใกล้กับตัวเมืองขอนแก่นเหงื่อไหลอาบกายแต่ใบหน้าของเขายังคงเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ไร่นี้คือชีวิตคือความหวังและเป็นภาระที่หนักอึ้งบนบ่าของเขาในฐานะหัวหน้าครอบครัว ภรรยาของลุงดำป้าสายฝนป่วยเป็นโรคเรื้อรังต้องพึ่งพายาและการรักษาอย่างต่อเนื่อง ลูกสาวคนโตกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกใฝ่ฝันอยากเป็นหมอแต่ค่าใช้จ่ายในการเรียนสูงลิ่ว ลูกชายคนเล็กอายุเพียงแปดขวบเรียนอยู่ชั้นประถมเป็นเด็กที่น่ารักแต่ก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างเต็มที่ ลุงดำทำงานหนักแทบไม่มีวันหยุดนอกจากการทำไร่เขายังรับจ้างทำงานอื่นๆอีกมากมาย เช่นรับจ้างตัดหญ้ารับจ้างขนของหรือแม้แต่รับจ้างซ่อมแซมสิ่งของเล็กๆน้อยๆเขาทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวอยู่รอดเพื่อให้ลูกๆได้เรียนหนังสือและเพื่อให้ภรรยาได้รับการรักษาอย่างดีที่สุด หลายครั้งลุงดำเหนื่อยล้าท้อแท้อยากจะพักผ่อนแต่เมื่อมองเห็นใบหน้าของลูกๆและภรรยากำลังใจของเขาก็กลับคืนมาความรักและความรับผิดชอบเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เขาสู้ต่อไป วันหนึ่งลุงดำได้พบกับโครงการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรจากทางจังหวัดเขาตัดสินใจเข้าร่วมโครงการและเรียนรู้เทคนิคการปลูกพืชและการจัดการไร่อย่างถูกวิธีผลผลิตของเขาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รายได้ก็ดีขึ้นตามไปด้วย แม้ว่าชีวิตของลุงดำจะยังคงยากลำบากแต่เขาก็มีความสุขเพราะได้เห็นครอบครัวของเขามีความสุขและมีอนาคตที่ดีเขาเป็นตัวอย่างของหัวหน้าครอบครัวที่สู้ชีวิตด้วยความอดทนความมุ่งมั่นและความรักที่เขามีให้กับครอบครัวเขาคือฮีโร่ที่แท้จริงของครอบครัวและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้เป็นอย่างดี